ออกมาแล้ว
ออก มาแล้ว
น้ำแตกกระจุยกระจายกระเด็นกระดอนดูกันสิว่าเรือ30ฝีพายคู่นี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าต่างคนต่างสายต่างศึกต่างสายดูล่องน้ำแดงครับในนามของพรหลวงพ่อเจริญพรหลวงพ่อเจริญจากอุดรธานีไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้กับสาวสวยนริศราจากท่าบ่อหนองคายท่าบ่อหนองคายฝั่งอนุครับเป็นเรือดังจากหนองคายฝั่งคันนี้เป็นเรือหนีจากอุดรธานีดูสิว่าเรืออุดรธานีจะสนุกเรือหนองคายได้หรือไม่
ได้หรือไม่ได้ต้องมาดูบอกว่าพี่น้องจากจังหวัดอุดรธานีต้องมาเชียร์ร่องน้ำสีแดงในน้ำพรหลวงพ่อเจริญพรหลวงพ่อเจริญอยู่ร่องน้ำสีแดงเริ่มจะผายแรงจะแสงหนีดูว่าสาวสวยนริศราจากท่าบ่อหนองคายไล่บีไล่จีขึ้นมาอยู่ขณะนี้บอกว่าพรหลวงพ่อเจริญยังได้ทีผายหนีผายหนีจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
หนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้พรหลวงพ่อเจริญอย่างไรกันขึ้นมาอยู่สาวสวยสนิสนาจะหนีจะกอดได้หรือไม่อย่างไรกันขึ้นมาอยู่สาวสวยไล่บทไล่บี้ไล่จี้กันขึ้นมาอยู่หนีตลอดหนีรอดฟังได้หรือไม่หลวงพ่อเจริญ
เอาละไว้ได้ไปได้นะครับทางด้านหลวงพ่อเจริญหลวงน้ำแดงหลวงน้ำแดงตอนนี้ต้องขอแต้มไปทางด้านสาวสวยนริศราสาวสวยนริศราแล้วจะแบกแต้มไปทางด้านพรหลวงพ่อเจริญได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้นะครับต่างฝ่ายต่างเบียดแล้วต่างฝ่ายต่างเบียดแล้วเริ่มเบียดขึ้นมาพรหลวงพ่อเจริญต้องเอาแต้มจากทางด้านสาวสวย3 แต้มให้ได้
ว่าแล้วครับพรหลวงพ่อเจริญตั้งหน้าตั้งตาได้ท่าได้ทีสับนี้ตั้งท่าตั้งตาได้ท่าได้ทีสับนี้หลวงพ่อเจริญหลวงพ่อเจริญ หลวงพ่อเจริญหลวงพ่อ หลวงพ่อเข้าเส้นชัย
ครับรอผลตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับกับกรรมการ ตัดสินรายงานหนักวิทยุเข้ามาครับในช่วงนี้ ถ้างูกินหางจับฉลากนะครับ
คุณยายได้ยินเสียงบรรยายเรืออดไม่ได้ เลยมาชมเรือ
ครับเที่ยวที่ 13 สายบีพรหลวงพ่อเจริญล่องน้ำแดงนะครับเป็นฝ่ายชนะครับ
คู่ต่อไปยัง
สายบีนี้ต้องจับฉลากนะครับ เพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนทอง3แต้มพรหลวงพ่อเจริญ3แต้ม สาวสวยนริศรา3แต้ม เอา2นะครับ